สวัสดีค่ะ พวกเรา Around the Dale วันนี้นะคะ Around the Dale ก็ครบ ห้าแสน Subscribe แล้วเราก็ต้องมีการฉลองกันนิดหน่อยนะคะ ฉลองแบบมินิมอลของเรานะคะ ก็มีแขกรับเชิญอยู่ สอง คนนะคะ เชิญพบกับพวกเขาเลยค่ะ Babymojiko และ
เมื่อไหร่จะได้กินน่ะเนี่ยเราสั่งไปตั้งนานแล้วเนี่ยฮัลโหล
อ๋อ เขากำลังยกไหมคะ
โมโหหิว
atom pakon ผู้โมโหหิวนะคะ วันนี้ atom pakon เป็นเจ้ามือค่ะน้องโมปรบมือค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุยกันก่อน
ไม่เราเป็นพวกพี่อะตอมวันนี้พี่ฝนแม่ฝนเป็นเจ้ามือ่เฮ้ยไม่ไม่ไม่น้องเดล
ตกลงกันก่อน ใช่ใช่ใช น้องเดลเป็นเจ้ามือเพราะว่าน้องเดลได้ครบห้าแสน subscribe
โมเลือกข้างผิดชีวิตเปลี่ยนนะบอกเลย ถ้าโมอยู่ข้างเราเนี่ย
ใช่
เราจะหาคู่ให้
offer อะไร
โมจะไม่ต้องนกอีกต่อไป
อยู่ข้างแม่เบล
เดี๋ยวมาดูดีกว่าว่าโต๊ะของยูทูบเบอร์สายกินอย่างเรา
รวยเรา
จะมีอาหารอะไรบ้าง
สั่งกินไม่เยอะ
แล้ววันนี้ร้านนี้ไม่ได้จ่าย แต่เราจ่ายเต็มๆค่ะ
ใช่
Make it pop
เราไม่ได้จ่าย
ขอท้ายาย่าค่ะสามสี่
Make it happen make it happen
นี่มันโต๊ะกระเทยเนี่ย
ณตอนนี้อาหารก็ได้มาแล้วนะคะ มาดูดีกว่าว่าของใครใหญ่โซ
เธอไงสองจาน
แม่ฝนอยากซดน้ำด้วยนะคะก็เลยมีโซบะกับหมูทงคตสึนี่ของพี่อะตอมนะคะ
เรากินแล้วนะ
ไม่พูดไม่จากับใครเลยนะคะตั้งแต่อาหาร
กินแล้วค่ะเรามีหมี่เย็นค่ะ
ของโมเป็นซุปกิมจิ
ไก่หรือหมู
งอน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 อีกแล้ว
เอามันมีหมูแบบสามชั้นมาให้ด้วย
มันเป็นหมูใช่แต่เรากินไม่ได้เท่าไหร่อ่ะ
เพราะว่าพี่โมกำลังลดน้ำหนักอยู่นะคะ
นี่ของน้องเดลนะครับผมนี่ เออกินกันจนไม่มีใครพูดแล้วก็
ถ่ายอยู่เหรอกินข้าวกินข้าวค่ะคุณผู้ชม
<laughs> เฮ้ยฝน <laughs> พูดหน่อย อะไรนั่นนะอะไรนั่นนะ
อิ่ม
แต่เราลงลงแค่สอง
เราชอบหนึ่งกับสอง
อิ่มมากนะคะ
เราชอบมูด
เออตอนนี้เขาก็เก็บอาหารของเราไปหมดแล้วนะ
แต่มูดสอง
เหลือแต่นี่นะคะ ของหนูโมนะคะ ก็ยังไม่เก็บเขาอาจจะกลัวหนูโมยังไม่อิ่มหรือเปล่านะคะเดี๋ยวเดี๋ยว
ซดน้ำต่อซดน้ำต่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวอิ่มไหมครับ อิ่มมาก อ๋อเดี๋ยวเราจะต้องไปหาของหวานกินกันต่อนะคะ เพราะว่ากินข้าวแล้วก็ต้องตบด้วยของหวานหุ่นเราถึงได้เป็นแบบนี้ เอาเป็นว่าเดี๋ยวไปดูดีกว่าว่าเราจะไปกินอะไรกันต่อเนาะห้าแสน subscribe ห้าแสน subscribe ห้าแสน subscribe
ก็มีแต่ใจให้ไปไม่คิดอะไรก็อยากให้เธอเข้าใจลองรักดู
ไม่ค่ะ
ไม่
แม่คุณทำอะไร
แม่ฝนไม่ใช่คนชอบกินอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่าคนนี้พากินนะคะ
สั่งมาสองอย่างเลยนะคะ
จริงๆแล้ววันนี้แม่ฝนสงสารน้องโมมากเลยที่น้องโมกินไม่ได้นะคะ
อุ้ยสงสารจัง
เราก็จะแบบ
โมก็มีขนมหวานของโมค่ะ
กินนี่ไปไดบันเกรนไปของเขาดี
ก็สงสารพี่โมจริงนะ
เราจะตัดขาดกันวันนี้ละค่ะ
ตอนนี้ก็เต็มที่แล้วนะคะ เออ ไอศครีมก็หมดลงแล้ว ของหวานทุกอย่างก็หมดลง
อิ่มจัง
อิ่มจัง
อ่ะ อิ่มจังนะคะ เดี๋ยวเราก็คงจะต้องแยกย้ายกันแล้ว เพราะว่าตอนนี้เขาก็ปิดแอร์ให้เรา
เธอต้องขอบคุณคนที่ดูครบห้าแสนด้วย
โอ้ใช่ ก็ต้องกราบขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ติดตาม Around the Dale จนครบ ห้าแสน subscribe นะคะ แล้วก็อย่าลืมไปติดตามอะตอมกับโมจิโกะด้วยนะปีนี้พวกเราสามช่องเนี่ยจะได้รับโล่หนึ่งล้าน
ตามมาอยากได้ห้าแสนมั่ง
sub พร้อมกัน
Oh my god.
ขอให้เรา
ตัดออก ตัดออก ตัดออก
คือขอให้เราตามเขาไปทันนะ เราขอตามนะ
อะไรนะ
ปวุติอาวะปวุติตาแต่ว่าเราได้นะจ๊ะ
โอเค อย่าลืมครับ subscribe เราเร็วนะครับ
ค่ะไปแล้วนะ บ๊ายบาย
ตอนนี้ตอนนี้ แวะแวะ